สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเราครับ แล้ววันนี้ครับเราอยู่ในช่วงของสองล้อรีวิวครับ วันนี้พี่ตีครับจะพาทุกท่านครับมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Honda Rebel นะครับ ห้าร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด รถคันนี้ก็เป็นรถใช้มือเดียวนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้เรามี Rebel ห้าร้อย สามร้อย เข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะครับ พี่ตียังรับซื้ออยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ใครมี Rebel ห้าร้อย เอามาขายพี่ตีเยอะๆครับ ให้ราคาสูงแน่นอนรถคันนี้ครับเป็นรถปี สิบเจ็ด เลขไมล์เพียง หมื่น ต้นๆ เป็นรถใช้มือเดียวเจ้าของคนเดียวด้วย ของแต่ก็ให้มาพอสมควรนะครับ เรียกว่าจัดทรงมาแล้วสวยงามนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่ ภาพเป็นยังไงมาชมมาเลย รถคันนี้ครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรแท้นะครับ นี่ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ มือคลัตช์เดิมๆกระจกมองข้างเดิม ประกับไฟฟ้าเดิมนะครับ ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางเลย คันนี้เป็นแฮนด์แต่งจาก H ทู ซี นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกแต่งจาก H ทู ซี เช่นเดียวกันนะครับ นี่มือเบรกเดิมๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ประกับไฟฟ้าประกับคันเร่งเดิมครับ ตัวหนังสือไม่มีเลือนรางเลยนะครับ คันนี้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันมาพร้อมกับสติ๊กเกอร์ warning นะครับครบๆแล้วก็มียางกันกระแทกนะครับจาก H ทู ซี นะครับมาให้ด้วย เบาะนั่งเดิมสวยครับ ไม่มีปาดไม่มีขาดไม่มีรูครับรวมถึงเบาะซ้อนด้วยเช่นกันนะฮะนี่อ่ะมาในส่วนของด้านหน้าบ้าง ในส่วนของด้านหน้าครับก็ยังสวยในสไตล์แบบเดิมๆนะครับไฟเลี้ยวคู่หน้าเดิมไฟหน้าเดิมๆใสๆนะครับไม่มีรอยหินนะครับบังโคลนหน้าเดิมนะครับคันนี้เป็นยางเดิมติดรถนะครับสภาพดอกยางนี่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจานเบรกด้านหน้าครับเป็นแค่รอยครับไม่เป็นร่องนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับ นี่ฮะสลิปเปอร์ด้านหน้าเดิมๆครับที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งจาก H ทู ซี นะครับแล้วก็มี crash bar ด้านข้างมาให้ด้วยในส่วนของตัวคอท่อด้านหน้าหน้าเครื่องนะครับสวยใสเหมือนใหม่ไม่มีหยดเยิ้มเลย นะครับตัวแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มล้มแปะนะครับนี่ครับมีฝาแต่งจาก H ทู ซี มาให้ด้วยแล้วก็พักเท้าแต่งจาก H ทู ซี นี่ นะครับสามารถที่จะวางเท้าได้กว้างขึ้นแน่นขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็กับนี่ครับตัวกระเป๋าด้านข้างนะครับจาก H ทู ซี เช่นเดียวกันนะครับคันนี้เป็นท่อเดิมนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกัน นี่ครับ นะครับเสียงนุ่มเงียบนะครับต้องบอกว่าเครื่องนี่ไม่มีดังนะครับวาล์วไม่มีดังแน่นอนครับ นี่ครับเป็นไงบ้างโอ้โห ครับส่วนของสวิงอาร์มครับก็เดิมๆสวยๆไม่มีรอยกระแทกรอยถลอกนะครับจานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับคาลิปเปอร์ด้านหลังจากนิชชินนะครับอ่ะยางด้านหลังเต็มๆนะครับเห็นไหมฮะโอ้โหสภาพประมาณสักเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาส่วนของบ้านท้ายบ้างคันนี้นะครับบ้านท้ายเดิมนะครับไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับศูนย์ตรงแน่นอนครับเห็นไหมครับ โอ้โห มาในส่วนของฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับคันนี้นะครับยังเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับเห็นไหมครับ สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยนะครับนี่ครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบเลยนะครับ นะครับแล้วมาที่พักเท้านะครับพักเท้าแต่งจาก H ทู ซี นะครับ นี่ครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอย แปะนะครับเห็นไหมครับพี่ตีคัดสภาพทุกคันรถไม่สวยที่สุดไม่สวยจริงๆเราไม่เอาเข้าร้านเลยเนี่ยดูที่หน้าเครื่องนะครับแห้งๆใสๆนะครับ เราการันตีเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันมีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันกระบอกโช้คล่างครับเห็นไหมครับไม่มีรอยเลยนะครับ เอาละครับรถคันนี้พี่ตีกล้าให้เลยครับสภาพนี้นะครับอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายละเอียดตัวรถเงินดาวน์เงินผ่อนของแต่งต่างๆอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับสนใจก็อย่าลืมรีบแอดไลน์มาคุยกันได้เลยครับร้านเรามีบริการจัดไฟแนนซ์พร้อมกับบริการขนส่งทั่วประเทศนะครับเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะฮะพี่ตีขอฝากทุกท่านเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Channel Thundersuperbike ของเราด้วยเราที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสำหรับคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ